มื้อเช้าเนาะพี่น้องเอ้ย ตี 5 นาฬิกาปลุกอยู่ดอก ข้อยก็ตั้งนาฬิกาปลุกตี 5 นั่นล่ะ ข้อยก็ว่าแม่นข้อยลุกข้อยหยังเรียบร้อยแล้ว จนว่า 2 โมงเช้า อันหมู่ลูกมาหา มาเอิ้นใส่กัน เอิ้นใส่ ข้อยก็โพโวเพเวขึ้นมา ข้อยก็เลยถามว่าจักโมงแล้วลูกหลาซั่น 2 โมงแล้วซั่น พี่น้อง ข้อยเฮ็ดหยังบ่ได้เลย ข้อยวินควงควงควง สาเหตุสิแม่นข้อยกินยาหลายโพด ยาแคลเซียมแหน่ ยาวิตามิน ยาอิหยังนี่ล่ะ ข้อยกินสี่ห้าอย่าง ข้อยกินพร้อมกัน ที่มันก็เลยทำงานหนัก โอ้ย พี่น้องเอ้ย ข้อยบ่ไหวเลยร่างกายข้อย ข้อยก็เลยคิดว่ามันต้องเป็นเรื่องนี้ล่ะ มันเฮ็ดหยังบ่ได้นี่ นี่หัวกะไค เพราะว่ากินนั่นกินนี่บำรุงเข้าไป มันก็เลยย่างได้ ก็เลยออกมาข้างนอกได้ค่ะพี่น้อง นั่นล่ะ กินยาหลายก็บ่ดีเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่า <laughs> มาทำงานแข่งกัน ก็เลยสวยเลยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณกำลังใจจากทุกท่านมากเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆ ด้วยจ้า